บริหารวันนี้นะครับเพื่อประเมินสัมฤทธิผลนะครับของผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านนะครับ ทั้งท่านผอ.และท่านรองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับทั้งการบรรยายนะครับช่วงที่1นะครับก็จะเป็น ท่านรองกชพร มั่งประเสริฐนะครับในหัวข้อภาวะผู้นำ ของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับอันนี้เป็นช่วงที่บรรยายเรื่องของกฎหมายนะครับที่ใช้ในการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นะครับโดยท่าน พิทูล อุดอ่างนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ของเรานั่นเอง ช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็น แนวทางการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา เป็นระยะเวลา1ปีนะครับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะครับโดยท่านรองอภิญญาเกษมพรนะครับในช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็น คุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของผู้บริหารสถานศึกษานะครับโดย ท่าน กันดาดาราพันธ์นะครับอีกท่านหนึ่ง ครับขณะนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านดร.กชพร มั่งประเสริฐนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็สวดมนต์พร้อมกัน นะครับเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ สวาคา โตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเรียนเชิญ ท่านประธานนะครับ รับคำกล่าวรายงานนะครับ
เรียน ท่านดร.กชพร มั่งประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1ท่านประธานในพิธี ดิฉันในนามของคณะวิทยากรและผู้เข้ารับการฝึกอบรมขอขอบพระคุณท่านที่มาเป็นประธานเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในครั้งนี้ โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 15 คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 3 คน โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เกิดความรู้ ทักษะ เจตคติ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นำผลที่ได้ไปพัฒนา และใช้ประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานตามตำแหน่งหน้าที่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านรองดร.กชพร มั่งประเสริฐ ได้กล่าวเปิดงานและบรรยายพิเศษตามสมควรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ ได้มาเป็นประธานและก็ได้พบปะพบท่านในพิธีการเปิดการอบรมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานโครงการจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ก็จะมีผู้บริหารสถานศึกษา ที่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้เกิดสมรรถนะมีอุดมคติมีวิสัยทัศน์มีบุคลิกภาพความเป็นผู้นำและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเป็นผู้บริหารสถานศึกษา สามารถที่จะสร้างวัฒนธรรมคุณภาพการศึกษาและวัฒนธรรมประชาธิปไตย ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพปรับตัวให้เข้าทันกับการเปลี่ยนแปลงโดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพการศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสถานศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญแห่งความสำเร็จในการที่จะนำนโยบายตรงนี้ไปสู่ภาคปฏิบัติและก็มีความสามารถรอบด้านให้เป็น ผู้ที่เก่งคนนะคะเก่งงานแล้วก็เก่งวิชาการด้วย ขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดีและมีความสุขนะคะวันนี้ก็ได้ เวลาอันสมควรแล้วนะคะก็ขอเปิดงานโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาณบัดนี้ค่ะ
ครับขอบคุณท่านดร.กชพร มั่งประเสริฐนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1
ก่อนอื่นนะคะ ก็ขออนุญาตชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ นะคะนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรในตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาในวันนี้ค่ะในแต่ละรายวิชานะคะให้ท่านทำใบงาน เนี่ยท่านจะทำด้วยวิธีไหนก็ได้ จะใช้โทรศัพท์จะเขียนใส่กระดาษ แล้วถ่ายรูปลงในแท็บเล็ต ตอนนี้ทุกท่านเอาขออนุญาตให้ท่านเอาโทรศัพท์ขึ้นมา พร้อมกันนะคะ Mind Map เป็นอะไรเราไม่ซีเรียสนะคะหรือจะทำในโทรศัพท์หรือใช้การพิมพ์ในโทรศัพท์แล้วเขียนสรุปมาใช้การพูดในโทรศัพท์ให้ท่านใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ด้วยกันทั้งสิ้นที่ท่านจะต้องส่งคือ4ใบงาน ไม่รวมงานกลุ่ม นะคะเดี๋ยวเราจะมีงานกลุ่มด้วยแต่งานเดี่ยวท่านจะต้องสรุปส่ง4งาน ลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตแนะนำวิทยากรพี่เลี้ยง วิทยากรประจำกลุ่ม นะคะเดี๋ยว ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากร ในวันนี้ของพวกเราด้วยค่ะปรบมือเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
คนที่หนึ่งเป็นรองเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิทยากรของประจำของกลุ่มที่หนึ่งแต่ก็เป็นวิทยากรของทุกคนนั่นแหละแต่ดูแลกลุ่มที่หนึ่งเป็นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงประเมินสัมฤทธิผลจบ1 ปีนะคะก็ แนะนำตัวเองนะคะรองกชพรมั่งประเสริฐนะคะคู่กับท่านมาทางนี้ค่ะ สูงกับเตี้ยแต่ไม่ต้องย่อนะคะเพราะเราจะพยายามให้สูงเท่านะคะ อีกคนหนึ่งนะคะของวิทยากรประจำกลุ่มที่1นะคะ
ครับนพรทุ่งทองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองโพรงบุญวรรณสอนนะครับเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงประจำกลุ่มที่1นะครับร่วมกับท่านรองกชพรมั่งประเสริฐนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันเน่งน้อยประเสริฐนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทองนพคุณเจริญราษฎร์วิทยาคารค่ะวิทยากรพี่เลี้ยงประจำกลุ่มที่2ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศศินมลแก้วสมบูรณ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาตะเกาค่ะวิทยากรพี่เลี้ยงกลุ่มที่2ค่ะ
สวัสดีครับผมวีรพงศ์สว่างราชนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสะเหลานะครับวิทยากรพี่เลี้ยงประจำกลุ่มที่3นะครับน่าดุสุดแต่ว่าใจดีสุดนะครับในวิทยากรทั้งหมด
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน
ครับสวัสดีทุกท่านครับนายภานุพงษ์เยี่ยมยงวันครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดต้นสนบุญมีโชติวิทยาครับพี่เลี้ยงกลุ่มที่3ครับผม
เอาไมค์มาให้ท่านรอง รองกันดาเชิญค่ะ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านรองการดาดาราพันธ์นะคะวิทยากรสมรรถนะนะคะที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะวิทยากรของเราทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราก็จะอยู่ด้วยกันทั้งวันตั้งแต่เช้า จนค่ำเลยนะคะ ค่ำได้มองหน้าเลยกลัวได้กลับบ้านค่ำนะคะ ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่วิชาแรก นะคะก่อนที่จะเข้าสู่วิชาแรกวันนี้เราจะ ร่วม ร้องเพลง เพลงหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้นะคะ เพลงนี้ เป็นเพลงที่ เหมาะกับข้าราชการอย่างพวกเรา ข้าราชการที่เรา ต้องการทำ หน้าที่เพื่อประโยชน์ เพื่อประเทศชาติ เพื่อในหลวงของพวกเรา เดี๋ยวร่วมร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์ สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ค่ะขอบคุณ